สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดาต้าค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะ วันนี้พี่ดาต้ามาในประเด็นของมีข่าวในโลกออนไลน์นะคะ ก็คือ 3 เดือนเนี่ยก็คือลงทุน 6,000 เนี่ย ได้ผลตอบแทน 15 ล้านบาทนะคะ ถ้า พี่ดาต้ามามองในประเด็นภาษีนะคะ ว่าจะต้องมีเรื่องอะไรที่ต้อง สนใจบ้างนะคะ ก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นธุรกิจที่ผลตอบแทนเนี่ยก็คือ แบบ หลายพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลงทุน 6,000 แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะ ก็คือถ้าไปดูจากที่น้องเขาเล่าเนี่ยก็คือ เขาเหมือนกับ รับเป็นตัวแทนก็คือสต็อกของแล้วก็จะมีลูกขายอยู่ในทีมของเขานะคะ ยอดอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ เพราะว่าพี่ตาต้าเข้าไปดูสินค้าใน เพจ หรือในเว็บไซต์ของ แบรนด์ผู้ขายนะคะ ก็คือเขาก็จะมีสินค้าพวกลดน้ำหนักอาหารเสริมอะไรพวกนี้ค่ะ กาแฟ ชา หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะต่างๆ ก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าได้อย.นะคะ ก็ดูมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะคะ แต่ในเรื่องของที่น้องเขาไปโพสต์ก็คือบอกว่า เขาเนี่ยก็คือไปดูรถพอร์ชแต่รถคันนี้ก็คือยังไม่ได้ซื้อจริงนะคะ เขาแค่ไปดู แล้วที่ดูจากที่เขาเล่าในคลิปต่อๆมาก็คือเหมือนกับ เขาเนี่ยก็คือ มีความขยันในการที่จะลงคลิปใน TikTok แล้วก็ทำสร้างยอดขายได้มากมายนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวของพี่ตาต้ามามองในประเด็นภาษีนะคะ ถ้าตัวดูจากตัวนี้ก็คือ ก็เป็นในเรื่องของการขายสินค้านะคะ ก็คือถ้ามีรายได้เกิน 1.8 ล้านก็คือต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ต้องยื่น 94 ด้วยนะคะ เพราะว่ารายได้เขาเนี่ย เข้าข่ายก็คือถ้าเป็นคนโสดเนี่ย 6 เดือนแรกก็คือถึง 60,000 ก็คือมีหน้าที่ต้องยื่น 94 แล้วก็ปลายปีก็คือต้องยื่น 90 ด้วยนะคะ แล้วประเด็นภาษีเนี่ยก็คือถ้าเป็นปลายปีเนี่ยตอนยื่น 90 ก็คือจะ หักค่าใช้จ่ายได้ 60% นะคะ หรือถ้าจะหักตามจริงก็ได้ก็คือต้องมีการลงภาษีแต่ถ้าดูแล้วเขาเป็นธุรกิจ แบบ ซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ น้องเขาจะต้องลงบัญชีด้วย แล้วก็จะต้องมีเอกสารออกให้กับลูกค้าไป แล้วก็มีเรื่องของ VAT ด้วยนะคะ ก็คือถ้าน้องเขาโพสต์แบบเนี้ยก็คือ เห็นพี่ต้าไปดูข่าวก็คือจะมีแบบคนเขาไปสอดส่องนะคะ ไปค้นงบการเงินของบริษัทตัวแทนอาหารเสริมนะคะ ว่า มีรายได้เท่านี้นะทำไมถึงน้องคนเดียวเนี่ย มียอดขายถึง 15 ล้าน มันก็คือค่อนข้างจะแบบผิดปกติไม่สอดคล้องกับงบ ของปีเก่าที่เขายื่นก็คืองบปัจจุบันเนี่ย ปี65ยังไม่ปิดเพราะยังไม่ถึงรอบปีใช่ไหมคะ ก็คือมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ก็คือถ้าเป็นแบบมีการซื้อของมันเป็นเรื่องของการซื้อต่อไปเป็นทอดๆนะคะก็คือมันยอดขายเนี่ยมันอาจจะขึ้นถึงขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือสรรพากรต้องเข้าแล้วค่ะก็คือต้องไปตรวจว่า เขามีรายได้แล้วยื่นภาษีจริงไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องเขาจะมาอ้างว่าเขาไม่รู้ไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ ก็คือ ไม่งั้นถ้าเขาทำไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือผลในเรื่องของภาษีเนี่ยมันจะแบบร้ายแรงมากแล้วน้องเขา เป็นคนที่อยู่ใน สังคมออนไลน์เป็นไอดอลด้วยก็คือ ถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยก็อาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนะคะก็คือถ้าโดนสรรพากรตามเนี่ยแล้ว ถ้าเป็นประเด็นเรื่องแวตเนี่ย ก็คือไม่โอเคเลยค่ะเพราะว่าสรรพากรเอาจริงเอาจังมากเพราะว่าจากพี่ดาต้าเคยได้ยินอย่าง เคสที่เข้ามาตามเรื่องภาษีเนี่ยค่ะก็คือ เขาจะมี ระบบ คอยเช็คถ้าเป็นเรื่องของการขายเนี่ย เขาก็จะต้อง เข้ามาขอดูธุรกิจมาตรวจสอบก็อาจจะเข้าไปพบน้องเขาที่บ้านนะคะไปขอดูว่าเป็นยังไงเพราะตอนเนี้ยที่ทุกคนเห็นก็คือน้องเขามี เพจแล้วก็เขาก็โชว์ว่าเขาถ่ายรูปคู่กับสินค้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขามีสต็อกของมีการขนส่งเนี่ยสรรพากรจะเข้าไปดูว่าคุณเสียภาษีถูกไหมทำถูกต้องไหม แล้วก็มีประเด็นเรื่องอื่นๆเข้ามาเยอะเลยค่ะถ้าเป็นคนดังเนี่ยค่ะถ้าเป็นคนไม่ดังก็ จะโอเคมากกว่านะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเนี่ยมีประเด็นดราม่าอะไรน่าสนใจพี่ตาต้าจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วเกี่ยวข้องกับภาษีที่เราต้องสนใจ ไปก่อนนะคะแล้วครั้งหน้ามาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ